นักศึกษาครับเมนูต่อไปที่เราจะมาเรียนกันนะครับ ก็คือเรื่อง ของการเพิ่มหน้าเพจแล้วก็ลบหน้าเพจนะครับ ซึ่งขั้นตอนการทำก็มีง่ายๆนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็ ให้นักศึกษาไปคลิกที่คำว่าหน้าเพจนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ถ้านักต้องการนักศึกษาต้องการจะเพิ่มหน้าเพจนะครับ นักศึกษาก็เลื่อนลงมาที่ทางล่างนะครับ จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้นะครับ นักศึกษาคลิกที่เครื่องหมายบวกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า นักศึกษาต้องการจะเพิ่ม หน้าเพจอันนี้ให้ชื่อว่าอะไรนักศึกษาก็เพิ่มไปนะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเช่น การเดินทางนะครับ ผมจะเพิ่มหน้าเพจการเดินทางนะครับ หลังจากนั้นนักศึกษาก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ นักศึกษาเห็นไหมครับ เมื่อนักศึกษาเพิ่มมาเสร็จแล้วจะขึ้นหน้า หน้าเพจมาตรงนี้หนึ่งหน้านะครับ แล้วก็จะขึ้นเมนูให้นักศึกษาตรงนี้นะครับ อ่า ผมจะลองเพิ่มอีกหน้าหนึ่งนะครับ ผมคลิกเครื่องหมายบวกนะครับ ผมเพิ่มคำว่า ที่พัก แล้วผมก็กดเสร็จสิ้นนะครับ นักศึกษาเห็นไหมครับ ที่พักก็มาต่อท้ายข้างล่างแล้ว แล้วก็มีเมนูเกิดขึ้น ตรงนี้นะครับ ถ้านักศึกษาต้องการเคลื่อนย้ายนะครับ ก็ไม่ยากครับ เพียงแค่นักศึกษาเอาเมาส์มาวางตรงหน้าที่ต้องการเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วก็กดเมาส์ค้างไว้ครับ แล้วก็ลากขึ้นบนให้เกิดเส้นเดี่ยวแบบนี้นะครับ ให้เกิดเส้นเดี่ยวแบบนี้นะครับ นักศึกษาปล่อยก็จะทำการย้าย ตำแหน่งของหน้าและในเมนูตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้านักศึกษาต้องการลบนะครับ ต้องการจะลบออกนะครับ นักศึกษาก็เลื่อนเมาส์มาวางหน้าที่นักศึกษาต้องการจะลบออกนะครับ แล้วหลังจากนั้นกดที่สามปุ่มนะครับ แล้วนักศึกษาก็ คลิกที่คำว่าลบนะครับ เท่านี้หน้านักศึกหน้าเพจที่นักศึกษาต้องการลบก็หายไปแล้วนะครับ สำหรับเนื้อหานี้นะครับ พูดถึงการเพิ่มหน้าของเอกสาร แล้วก็การลบเอกสารนะครับ